ก่อนอื่นก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับวันนี้ครับผมมีเกร็ดความรู้และความสาระวันนี้ครับจะมาพูดในรายการของผมครับ Asmino Aristo สำหรับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะที่จะมาเป็นพิธีกรคู่กับผมครับ เชิญรับ ต้อนรับแขกของผมคนนี้ได้เลยครับครับผม
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับ
ม
ทางอันนี้คุณเขามอบของขวัญให้ผม
อบของขวัญ
เป็นที่ระลึกโอเคครับครับผม
ครับ
เชิญนั่งครับผม สำหรับวันนี้ผมมีรายการพิเศษนะที่จัดทำขึ้นนะส่วนใน คลิปที่ผมจะเผยแพร่นั้นนี้คุณมีความรู้สึกไงครับผม
คลิปอะไรครับ
คลิปเนี้ย
อย่างต่อดี
ไม่ถึงครับไม่ถึงคุณพูดไหม โอเค
โอเคครับ
นะได้นะ
มันก็
เชิญต่อไปครับผม
นะมัน อะไรเงี้ย
<laughs> เนาะ
ก็อย่างเงี้ยแหละ
แบบนั้น
มันก็
มันต้องมีความสีสันในชีวิตไงครับ
ผม มันก็
สำหรับวันนี้
อะไรอะ
เราก็จะตัดไปดูคลิปตรงนี้ครับเชิญครับเชิญรับฟังได้
นายสราวุธศรีกำเนิดหรือแอลโอรสหลังจากที่ทีมข่าวได้เปิดใจถึงสาเหตุที่มีข้อพิพาทกับเนวัดดาวจนเป็นที่พูดถึงทางโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดแอลโอรสได้เข้ามอบตัวกับตำรวจสน.บางกอกใหญ่แต่ทางตำรวจไม่สามารถจับกุมได้เพราะแอลโอรสไม่มีหมายจับตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด
ก็สำหรับไอ้คลิปที่ท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับ คุณ
ข้างหลังเนี่ยนะครับ
ครับจะมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าสามารถพูดคุยกันได้ครับส่งSMS มาตามด้านบนครับ
ข้างบนเนี่ยครับ
โอเคครับสำหรับเนี้ย กดมาได้ครับมาพูดคุยกับทางรายการครับ
กดอะไรมาครับ
241 422 2022 โอเคครับ
เอายาวไปครับยาวไป
โอเค
อ๋อ
SMS ครับ
4111111ครับ
โอเคเยี่ยมเลย สำหรับ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขอขอบคุณทางไอพิธีกรร่วมครับ
สีครับ แล้วผู้สนับสนุนของเรา
ผู้จัดสนับสนุนเราครับ
CTOA ครับ
ครับแล้วก็ ไอ้ น้ำเปล่า RMUTL ครับผมแล้วก็ขอ ขอบคุณครับทางคุณพิธีกรที่มอบไอเครื่องตีกาวรุ่นสปอร์ตสตาร์ครับผมมาให้ผมในวันนี้เลยแล้วก็ ปลั๊กไฟพ่วงสามตาครับผม
โอเคครับผม
รายการนี้โอเคครับก่อนอื่นก็ขอจบรายการนิดนึงครับสวัสดีครับ
เราก็ ได้ครับ